ครับ
วันเฮงๆรวยๆ
841เอ๊ะมันเลขธนบัตรอีกแล้ว ลงท้ายแล้ว841
รางวัลที่1
8 841นะเอ๊ะตัวนี้เลขเนี่ยบ่อยมากเลย
จะมาเอาไอ้นั่นน่ะ46
46
467
467ได้จากไหน
จะหักนั่นน่ะมันความจริงมัน461แต่ว่าจะ1กับ7ตัวเดียวกัน
อ๋อ1กับ7ไอ้จอมปลวกใช่ไหมครับ
เนี่ยก็
6ใบครับ6ใบเนี่ยก็
อันนี้อะไร
8 6 1 8 6 8 6อันนี้ก็
นับ
ตัวกราฟ เก่าใบไปคนเมืองน้ำถูกน้ำแน่
ให้แม่ค้าถึงน้ำแล้วก็ให้ผู้ท้ายกล้องให้รายการยังน้อยนี่เนาะถึง
สนมนิววาไรตี้ครับ
สาธุสาธุให้เจ้าโชคดีดวงดีเด้อให้เจ้าลุงลุงรวยรวยเฮงเฮงปังปังสาธุ
สาธุให้คนเมือง กะรวยๆเฮงๆน้ำเนาะ
ค่ะ
โอ้แม่ค้าเนี่ยบอกเก่งอีหลี
มาได้อยู่ของไทยเลย
มาดู แผงนี้ก่อน แผงนี้แผงเดิมก่อน454
มีแต่4455
454มาจากไหนครับ
อ๋อ พอดีคุณโจ้ให้ตรงนั้น
ฮะ
คุณโจ้ให้ค่ะ
อ๋อ454นะ
ถามหาหลายคนอยู่
ถามหาหลายคนนะ454
ครับ
นั่นที่ดึงอะไรเนี่ยไม่มากันนี่มากันไหน
มีไหม
กับ41มัก41
3841อีกแล้วทำไมเลข3ตัว
ไม่ค่ะ ไม่มันถามมาได้อะไร
อ๋อ
นี่841
แต่3อยู่หน้าเลย
3
3อยู่หน้า2ตัวเลย
3อยู่หน้า2ตัว
33
จ้า
335 841
เพราะว่าตัวนี้ของงาน
เอาเลย
เขาบอกเอาตัวนี้
จ้าได้
เหมาเลยแม่เขาออก
แม่จะเอา
ไหนตัวไหน
ตัวนี้
นี่ตัวนี้สวยใช่ไหม
ค่ะ
วันเฮงๆรวย
841เอ๊ะมันเลขธนบัตรอีกแล้ว ลงท้ายเลย841
รางวัลที่1
841นะเอ๊ะตัวนี้เลขเนี่ยบ่อยมากเลย เยอะนะ841รางวัลที่1เหรอ
ค่ะ
รางวัลที่1โอเค841มี814ด้วยเหรอ
มีครับผม
814ก็มีไม่แน่เลขดังนะครับนี่
แม่ฝันเห็นรอเก้า
814 841นะครับ
ฝันว่าได้รับเสด็จรอเก้าเมื่อคืนนี้
อ๋อฝันว่าไงครับ
ฝันได้รับเสด็จรอเก้า
ฝันว่าได้รับเสด็จรอเก้า
ฝันดีฝันดี น้อยคนที่จะฝันแบบนี้
น้อยคนที่จะฝันถึงแกได้นะคะ
ขอบคุณครับเฮงรวย
สาธุสาธุป้า ฝันว่าได้รับเสด็จรอเก้าแสดงว่า ได้รับเสด็จรอเก้า แสดงว่าฝันดีนะ
ฝันดี
ฝันดี น่าจะมีโชคมีลาภเนาะ
ไม่เคยฝัน
ไม่เคยฝันมาก่อน
ไม่เคยค่ะ
ไม่เคย
ฝัน คือแบบ
มีแต่ศูนย์แต่หนึ่งมีแต่สองมีแต่สี่
เป็น นิมิต ที่ดีเลยเนาะ
อ๋อโอเคครับ อันนี้มาหาอีกแล้วครับ
นี่034ไหมมันหมาน
หาเลขอะไรนะ
467
ป้ามาหาเลขอะไรครับ
จะมาเอาไอ้นั่นน่ะ467 467
46 46 467ได้จากไหน
จะหักนั่นน่ะมันความจริงมัน461แต่ว่าจะ1กับ7ตัวเดียวกัน
อ๋อ1กับ7ไอ้จอมปลวกใช่ไหมครับอ่ะ
เนี่ยก็ศาลบาทนี่จ้ะ
อ๋อที่ศาลใช่ไหม
จ้ะ
ที่ศาลได้อะไรนะ
ได้461
461
จ้ะ
อืม
ตัว1กับ7ตัวเดียวกัน
อ๋อ1กับ7ตัวเดียวกัน
<laughs>
โอ้1กับ7ตัวเดียวกัน
เผื่อนางฟ้าก็จะให้พ่อกลับไปดูอีกไม่เห็นแล้ว
<laughs> กลับไปดูไปอีกทีไม่เห็นแล้ว
ไม่เห็นแล้ว
เออนี่ถึงบอกให้จดไว้เนาะ
ก็ได้จำ
เออจำดีนะที่จำได้เนาะ
นั่นเนี่ย
แม่มาจากไหนคะเนี่ย
นี่แต่แม่
มาจากพี่ไม้จ้ะ
โอ้มาจากพี่ไม้
จ้ะ
ดูพูด
โคราช
ดูเลยมาจากโคราช
บ่ ผมมาจากโคราช
ตีอยู่หน้าแม่
อู้
เนี่ย
ตีอยู่หน้าได้ไหมแม่
อันนี้มาจากไหนนะ
ฮะ
ตีอยู่หน้า
โคราชค่ะ
อุ้ยมาจากโคราชคนขายก็มาจากโคราชคนซื้อก็มาจากโคราช
อยู่บ้านอะไร
อยู่ในตัวเมืองอะค่ะ
อ๋ออันนี้อยู่แถวสำริดเมืองยาโม
โอ้ อ๋อ
นี่ลูกยาโมโดยแท้
ลูกยามองด้วยแท้เลย
จ้ะ
เออ
ไปเที่ยวเด้อหน่อยแน่ไปบอนยาโมยาเรือจ้ะ
จ้า ว่างๆจะได้ไปเที่ยวมั่ง ครับ
บอนทุ่งบ้านสำริด
อันนั้นมีเศษอยู่ใบหนึ่งครับผมแต่สามตัวไม่เหมือนกัน
อันนี้ ไม่มีใช่ไหมที่เราหาเนี่ยแผงไม่มีก็ไม่เอา
ไม่มีจ้ะ
มันมีทุนแต่
จ้ะ
จะเอาเลขที่ถูกใจ
จะออกตามสุดท้ายมันจะโดน 19,000
จ้ะ
โอ้ตัวนี้
ตัวอันนี่461น่ะได้แล้ว
คุณ 461ได้แล้ว
จ้ะ
ที่เราหานี่คือเลขอะไรนะ
467
467จ้ะ
467ที่ศาล
ศาลนี่ค่ะเจ้าแม่นี่
เจ้าแม่
จ้ะ
จอมปลวกเนาะ
จ้ะจอมปลวกพอจะกลับไปดูไม่กี่ไม่เห็นแล้ว
ไม่ <laughs> โอเคครับโอ้หมานครับอันนี้คนหาซื้อก็โคราช
<laughs>
คนขายก็โคราชมาจากโคราช
โชคไหมแม่ไป
โอเคครับ
สี่หน้า
เดี๋ยวไปต่อ ไปดูแผงนี้กัน
มาจ้า6886 เพิ่นเห็น
อันนี้ 6886อีกแล้ว
แม่นนี่8668
อยู่นี่
886 68อีกแล้ว
มาเอาตัวใดเอาเด้อ
เฮ้ย คือยังทายหนาคือยังขาวงามเท่นี่
เนาะ
ห่วย
คนขายซะมางามแท้
ป้า
บ่ลูกค้าสิถูกรางวัลคักแท้ติบัดนี้
โอ้บ่นะบ่แน่เด้อเลย
แม่นางฟ้าเอ
เออ้แม่นางฟ้าเอ้ย
ยผู้ใดมาซื้อนำผู้ค้าก็ให้เพิ่นถูกรางวัลใหญ่ๆเด้อ
พูดแล้ว
ใบเดียวได้6 ล้าน2ใบ12 ล้าน3ไอ้5ใบได้30 ล้าน
เออเอา
แม่บ่ทิพย์มาจากพยัคฆภูมิพิสัยจ้า
อ๋อ พูด
มาจาก อันเมืองเสือ
เมืองเสือ
เมืองเสือเมืองเสือเอามาเอาโชคเอาลาภมาให้เอา
เอาลูกเอาโชว์เอาลามาให้
เพิ่นได้หลายหลายเนาะ
บ่
คนก็ได้2 5
อันนี้ป่ามันก็
แม่
เรียกป่าดีกว่าจะได้สาวหน่อย อันนี้ได้เลขหยังนี่ครับ
6886
เห็น
6886ได้มาแต่ไสเนาะนี่
หลานเห็น
หลานเห็น
เออ
อ๋อหลานคนไหนนี่เห็นอยู่ไสล่ะ
เพิ่นให้เราจักใบ
เห็นอยู่ตรงมองนั่นมองหันแหละ
ฮะ มองหันมองหันมองไหนมันมีหลายมอง
บ่นี่แม่เราต้องหา
ในศาลบ่หรือว่า
มันเราถึงในจอมปลวกนะ
เออเรียกเอาแม่เรียกเอาโลด
อ๋อจอมปลวกเลย
ครับผม
เอาหมดละเปียงนี่แม่เหลืออย่างละ
86บ่
86
ใบหนึงนี่แม่
86เห็นที่จอมปลวกเลยเห็น
เนี่ย เห็นบ่นี่คันมักตัวใดน่ะเอาหมดเลย
ครับตรงๆถ่ายรูปบ่ติดก็เลยซื้อเอาเลย
เอาถ่ายรูปบ่ติดด้วยเป็นยังไงถ่ายบ่ติด
ครับผม
มาเรียกเอาถามเอาอย่าไปอยู่ไกลข่อยแล้วมาใกล้ๆข่อยเอาโชคมาให้คักแล้ว
จัก ผมก็บ่รู้จะเป็นไดถ่ายบ่ติด คือกัน
ถ่ายบ่ติดแต่ว่าส่องเอาเห็น
ใบเดียวก็ได้
แต่ส่องเอาเห็น
อ๋อ
เออนั่น
ถ่ายรูปไม่ติดแล้วก็ส่องเห็นเป็น 86 แล้วก็
แล้วแม่เอากลับเราเตี่ย
หนึ่ง
ยายก็ซื้อเอากี่ใบ
สี่ห้าหกใบแม่
แล้วเอาหมดเลย
6 ใบแม่
เอากลับพอดีนี่1,000พอดีนะ900 900ตัวกลับให้เรานำ
6 ใบ
ห้าหก
เอาตัวกลับให้เรานำ
6
หกใบ
900 พอดีเอาหมดเลยข่อยเอาโชคให้
ใบ6 ใบ 6ใบ6 ใบครับ6 ใบเนี่ยก็
6 เออนั่นแหละ
อันนี้อะไร
มี
อันนี้หก
6 เออ
86 186
โอ้ย นับอีกเออนับ
หก
86อัน
อีก
เจ็ด
นี้ก็
นับอีก
แปดเก้า
ตัวกลับ เก้าใบ
เออ9ใบเอารวยๆเอาอีกใบนึงจ้ะตามใจแม่ค้าบ่จักใบบ่
ปาด อุ้ยแม่ค้าก็เอา
เอานี่เอาพอดี 1,000แม่เนี่ยเอาเออ
ว่าเอาว่าเอาว่าเอาเนาะ
อะไรนะ
นั่น
ตัวก็นั่นละ
แปด
ข้าถึงตอนนี้ก็ทิดฮอดแม่ค้าอยู่พยัคฆภูมิพิสัยแม่บัวทิพย์มา
เออเอา
เองมาเองมาเอง
ว่าเก่งเนื้อแม่ค้านี่แม่
แม่บัวทิพย์มาเองแม่บัวทิพย์มาเองแม่บัวทิพย์มาเองสาธุสาธุแม่นางฟ้าเด้อให้เพิ่นถือ6
เอาที่มาเองอ่ะ
ล้านเด้อสาธ
สาธุ ใหุ้ บ่ายคนเมืองน้ำถูกน้ำแน่
ให้แม่ค้าถึงน้ำแล้วก็ให้ผู้ท้ายกล้องให้รายการยังน้อนี่เนาะถึงน้ำเด้อ
สนมนิววาไรตี้ครับ
สาธุสาธุให้เจ้าโชคดีดวงดีเด้อให้เจ้าลุ่งลุ่งรวยรวยเฮงเฮงปังปังสาธ
สาธุให้คนเมือง
ุ
กะรวยๆเฮงๆน้ำเนาะ
ค่ะ
โอ้แม่ค้าเนี่ยบอกเก่งอีหลี
โอ้แม่ค้านี่จัดมาจากช่องไหนบ่เนี่ย
อันนี้ผู้บ่าวบ่เนี่ย
คือว่าให้อัน
อันนี้อันเทวดาอันนี้
เทวดา
สร้างภาพนะ
เทวดา
เทวดามาคุ้มเนาะ
อันสร้างภาพคือบอกน้ำเพิ่นได้2ใบนี่สิเสียเปรียบเพิ่นเด้
บ่ได้เอาครับ ผมบ่ได้เล่นหวย
โอ้
ครับ
อันนี้เลขตัวครับนี่เลขตัว
สาธุ คุณแม่เหลือ 2ใบโดดโดด <laughs> เอาให้มันหมดซะเปียงมันแล้วมันทั่วซะเปียง
บ่ได้ซื้อครับ เอาสองแม่สองใบโดดๆล่ะเอา ครับ เมื่อกี้นี่น้องเขาถ่ายรูปไม่ติด
น้องเขาเกิดวันเสาร์เลยให้เขาไปขอนะ
ก็อ๋อเกิดวันเสาร์ให้ไปขอแล้วก็บอกถ่ายไม่ติดใช่ไหม
ได้ถ่ายรูป ไม่ติด
ก็ถ่ายรูปบ่ติดไม่ติดเลย
อ๋อ ถ่ายกี่ครั้งไม่ติดได้ถ่ายอีกไหม
ถ่าย 3 ครั้งไม่ติดก็เลยไม่
ถ่าย 3 ครั้งไม่ติด
ก็เลยนี่เลย
แล้วมองเห็นที่
มันเป็นมัวไง
ไหนดูไหม
ได้เบอร์มือน่ะตรามันไม่ติดนะเปิดดูดิ
ให้ดูดิ
ไม่แต่รูปที่ถ่ายมันไม่ติด
เอาลอง
มันสั่นดีใจ
อ๋อไม่ติดเลยใช่ไหม
ใช่ข้างหน้าไม่ติดเลย
ถ่ายแล้วไม่ติดเลยแล้วเรามองเห็นที่ไหนตรงไหน
ข้างหน้าเลยครับ
ตรงจอม ข้างหน้าจอมปลวกอ๋อ
โอ้โห
ข้างหน้าจอมปลวกเลยใช่ไหม
ใช่
อ๋อเห็นเป็น
86
86เฮ้ย8 8 8 6 หรือ84นะเมื่อกี้เนี่ย
86
86ใช่ไหม
86
นี่ฮะ
ไหนตรงไหนหนู
ถ่ายรูป
ช่อง
ไปไหนลูก
แล้วไม่ติด
ไหนเนี่ย
ฮะ
มาจาก
สนมนิววาไรตี้ครับ
สนมนิวอะไร
สนมนิววาไรตี้
ถ่ายรูปไว้ตอนโดนรางวัลที่1รู้ไหม
แม่นี่ดอกแม่ถึงจะลืมแม่ค้าเด้อแม่ค้าเด้อแม่ค้าเด้ออย่างแม่ค้า
เออ เอ้ ย ถึงแล้วยื่นหรือแม่ค้าเด้อนะค่ะเด้อ
แม่ค้า มาจาก พยัคฆภูมิพิสัยอยู่บ้านสำโรง มากับเทวดาดูแลอย่างดี
ศรีสะเกษ
ศรีสะเกษอันนี้อยู่พยัคฆภูมิพิสัย
อ๋อ
แต่บ้านเกิดเมืองนอนเป็นลูกปู่ศรีสุทโธ
บ่ลูกปู่ศรีสุทโธอุดรธานี
พูดเห็นว่าปู่ศรีสุทโธคนพามา
ไหนๆนี่แม่นบ่สีเขียว สีเขียวมรกต
แม่น
ครับบอก
สีแห่งโชคแห่งลาภ
สีแห่งโชคแห่งลาภ
สีแห่งอำนาจวาสนาบารมี
เอาเว้าต่อ เว้าต่อเลย อยากเว้าหยังก็เว้าไป
เนาะ โอ้ย
โอเคครับผม
มื้อนี้ก็เป็นมื้อดีฤกษ์ดียามดี ผู้ใดซื้อแล้วก็ถืกรางวัลใหญ่ๆ
โอเคนะครับ
ทันตัว
โอเค ก็นี่คือบรรยากาศนะครับ บรรยากาศตอนนี้ เดี๋ยวเอาแคปคลิปนี้ขอบคุณสนมนิวส์วาไรตี้ทุกท่านทุกคนที่ติดตามรับชมนะครับ
แม่ค้า
ขอบคุณมากครับ
2 ล้าน 6 ล้าน 30 ล้าน